สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Stick War Stickman Battle นั่นเองนะครับ อันนี้เป็น EP ที่เท่าไหร่แล้ว EP ที่ 3 แล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยนะครับ ในโหมด story นั่นเอง ภารกิจที่ 11 ถึง 15 นะครับ เราจะไปลุยถึงบอสเลยนะ แต่ต้องไปเริ่มภารกิจที่ 11 ก่อนนะครับ เราจะได้เจอกับอะไรเนี่ย Swordwrath level 3 ใช่ไหมฝั่งศัตรูจะโจมตีเรามาภายใน 2 นาที 9 วินาทีนะครับ เขาจะมาเป็น unit พวกนี้ใช่ไหม เราเอาแต่ Swordwrath ออกมาน่าจะชนะหรือเปล่าครับ ตอนนี้เราก็ออกมาทีละ 15 คนแล้วนะ ลองบุกไปทั้งแบบนี้ดูครับ ลุยกันเต็มที่จบเร็วได้ก็จบนะครับ แต่ถ้ามันจะ speedrun ไม่ได้ หรือว่าจะต้องเล่นแบบถ่วงเวลาหรืออะไรก็แล้วแต่หรือต้องสร้างทัพเยอะๆเนี่ยก็ไม่เป็นไรก็สร้างกันต่อไป แต่ตอนนี้เนี่ยถ้ามัน speedrun จบได้ก็เอาเลย มีความรู้สึกว่าฝั่งเขาก็ไม่ใช่ฝั่งเขาดิฝั่งเราเนี่ยแหละ จะแย่นะครับ เรายังไม่สามารถไปโจมตีถึงป้อมเขาได้เลยอ้าวถึงแล้วพอนึกจะถึงก็ถึงง่ายเหลือเกินกองกำลังเสริมมาแล้วครับ แต่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรพี่อาร์มก็ส่ง minion แล้วก็จอมเวทไปโอ้โหมีปัญหาดิกลับบ้านก่อนฝั่งศัตรูมาบุกเราแล้วครับไม่เป็นไร จอมเวทออกไป จอมเวท Spearton นักนู Spearton ของเราก็ใช้ได้นะครับใช้แทงได้เหมือนกัน พี่อาร์มก็ยังไม่ได้อัพ Spearton นะเลเวลยังไม่เท่าไหร่เลยนะครับโอเค มาถึงหน้าบ้านเขาแล้วครับ เราก็สร้างเป็น Spearton ออกมาเสริมทีนี้เราก็โจมตีบ้านได้แบบสบายใจอีกนิดนึงก็แตกแล้วครับโอเคแตกเรียบร้อยการบุกเร็วอาจไม่ใช่คำตอบอีกต่อไปนะครับภารกิจที่12ครับโอ้โหเจอกับ Swordsman 4 level 4 Archer level 6แล้วก็ spearman level 4นะครับ เราก็เอามาเป็นคนเก็บแร่8เหมือนเดิมจอมเวทโอเค มาละ1ครับเข้าไปบุกเลยไหมโอ้โหบุกไม่ได้ครับ น่าจะลำบากอีก57วิเขาจะมาบุกเราเพราะฉะนั้นเราก็สร้างกองกำลังฉ่ำๆลงไปก่อนจะรอให้เขามาบุกเราก่อนหรือว่าเราจะไปบุกใส่เขาเลยดีรอเขาแล้วกันนะครับโอเคเขามาละมาแล้วก็ลุยครับผมเราก็เติมไอ้นี่เข้าไปเรื่อยๆนะ Swordsman นะครับ นั่นแหละตายไปอ้าวชนะแล้วอ๋อลืมไปว่ามันเป็นภารกิจกันบ้านครับไหนลอง2ดาวสิอีก1นาที38วิเขาจะมาบุกเรากองกำลังเขาก็โหดเพราะฉะนั้นจอมเวทออกมาก่อนเฮ้ยเรามีคนยักษ์เนี่ยนะคนยักษ์กิน population เท่าไหร่กิน6เลยเหรอโอ้โหกินป๊อป6เลยครับโคตรเยอะครับเพราะฉะนั้นเราจะสร้างจอมเวทได้กี่คนได้อีกประมาณ10กว่าคนเอ้ยไม่ถึง1 2 3 4 5 5คนก็40 6 7คนครับคำถามคือเราจะเอาถึง7คนหรือเปล่า6คนก็พอแล้วนะครับแล้วก็เอาเป็น Swordsman ออกมากลับเข้าบ้านได้ไหมคนยักษ์เข้าบ้านได้หรือเปล่าเข้าได้นะครับคนยักษ์เข้าบ้านได้ทีนี้ก็สั่งบุกเลยครับ โอเคครับไหวอยู่ไหวอยู่ไหวชิว มีคนยักษ์ไม่ต้องกลัวครับ เหลือแต่นักธนูละ ถ้าอย่างนั้นถ้ามันเป็น3ดาวพี่ยามจะชนะไหมอยากรู้นะเดี๋ยวลองดู3ดาวจะได้เจอกับ Swordsman level 18 Archer level 20 แล้วก็ Spearman level 18 นะครับ ก็อาจจะแพ้ก็ได้นะเดี๋ยวลองดูนะครับ เวทพวกนี้ก็มี ให้ใช้มากมายมีสายฟงสายฟ้าด้วยถ้าแพ้พี่ยามก็จะใช้นะดูกันก่อนว่าจะแพ้หรือเปล่านะครับเมื่อกี้เราชนะได้แบบก็สบายอยู่นะสบายๆอยู่เหมือนกันคราวนี้ก็เชื่อว่าน่าจะสบายอีกครับอีก59วิก็จะมาบุกเราจอมเวทออกมาเบิ่มๆครับไม่ต้องมี Swordsman ก็ได้มั้งครับมาแล้วครับเขาบุกกันมาแล้วบุกกันมาเร็วเหมือนกันนะเนี่ยไปลุยเลยครับ โอ้โห โอ้โหตู้หู โอ้โหเขาโหดครับ ยักษ์ตายไปแล้วครับผม ยักษ์ตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิด สายฟ้าฟาดด่วนๆ โอเค ไหวไหมเนี่ย ฟาดอีกหนึ่งรอบได้ไหม ตายไหมเนี่ยไม่ตายถ้าหาก พี่ยามต้องทำยังไงถึงจะสู้ได้ครับ กลับเข้าบ้านก่อนแล้วกันนะครับ อ๋อนี่ไงชนะแล้วนี่ไงเอา Castle Archer ยิงก็ได้โอเค ต้องใช้เวทสู้เหรอเนี่ยโอเค3ดาวประมาณนี้เพราะฉะนั้นเราอย่าไปเล่นอะไรให้มันถึงขั้น3ดาวเลยครับเอาแค่2ดาวก็พอโอ้เริ่มตึงแล้วนะเนี่ยดูเลเวล1ดาวนี่เราต้องเจอกับอาร์ชินอนเลเวล7เลยเหรออัปเกรดกันก่อนดีกว่าครับจอมเวทครับมาครับ โอเคผมอีก2นาที13วิเขาจะมาบุกเรา เราจะได้เจอกับ Spearman ใช่ไหมแล้วก็นักธนูของเขานะครับซึ่งฝั่งเราพี่อาร์มก็จะเอา Spearman และนักธนูออกมาเหมือนกันแต่เราพิเศษตรงที่ว่าเรามีจอมเวทเนี่ย Spearman มาสัก4ครับแล้วจอมเวทสักกี่คนสัก2คนก็น่าจะโอเคคนยักษ์นักธนูไปตามเรื่องครับเราจะรอเขาบุกมานะ หรือเราจะไปบุกเขาเลยดี เราไปบุกเขาเลยก็น่าจะดีกว่านะครับไปลุยเลยทำลายระบบเศรษฐกิจเขาย้ายเงินเขาเยอะครับ เรามีจอมเวทคอย บึ้มเวทใส่อยู่นะครับ นั่นแหละฆ่านักธนูเขาให้ได้ให้เขาออกมาหน้าบ้านแล้วก็ยิง โอ้โหเดี๋ยวกลับบ้านก่อนครับกองกำลังไม้ครบๆแล้วเราจะไปบุกต่อเลยนะครับเขามาแล้วครับ มาทำไมครับเราสิต้องเป็นฝ่ายเข้าไป นายหย่ำมาเพื่อน โอเคกลับบ้านครับ เขาจะยิงสโลเราเขาจะเข้ามาหาเราไหมเข้าครับเรามาตั้งรับหน้าบ้านนี่แหละตั้งรับหน้าบ้านสบายใจกว่าเยอะพยายามก็เสริมเป็นนักธนูไปเยอะๆเลยนะไหนๆก็มาทางนี้แล้วนะครับ เบิ่มกันเข้าไปครับนักธนูโอ้โหเยอะมาก ถ้าเราสามารถสโลได้อย่างเขานี่จะดีมากเลยนะเราไม่ได้เป็นน้ำแข็งเหมือนเขานะครับนักธนูก็ยังคงเป็น unit ที่เป็นเจ้าแห่งสนามรบแต่ว่าเราก็ฆ่า spearman เขาไม่ได้ง่ายๆนะครับนะ แต่ถ้าเป็นนักธนูเราก็สบายมาก ยิงแข่งกันแล้วครับตอนนี้นะกลับบ้านด่วนๆครับกลับไปหน้าบ้านเลยครับอุ้ยเขายิงบ้านเราแล้วโอ้โหยิงแรงด้วยประเด็น มาไปแทงบ้านก่อนแทงบ้านก่อนนั่นแหละ เราจะบุกเข้าไปอีกหนึ่งรอบนะครับไปลุยเขาก็กองกำลังมาสู้กับเรานะครับ เรามีคนยักษ์ด้วยนะคราวนี้นายไม่รอดแน่ คนยักษ์โจมตีเป็น area แล้วก็มีนักธนูลุมยิงจากข้างหลังอีกต่างหาก เงินฝั่งนู้นนี่น้อยมากเหลือ300กว่าแล้วครับ ทีนี้เราก็ นักธนู vs นักธนูใช่ไหมน่ะ ใครจะชนะครับเราก็แพ้สิครับเราไม่ได้ slow แบบเขาโอเคไม่เป็นไรบุกกันต่อครับเพราะว่าเงินเขาน้อยเหลือ300กว่าเองฝั่งเราก็เก็บตังค์ไปก่อนนะครับจอมเวทมาเสริมกำลังครับ spearman ก็ติดตัวนักธนูได้ก็หายห่วงโอเคเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากโอ้โหแล้วนะ ทำไมกองกำลังเราหายกันไปเร็วแบบนี้ฝั่งเขาเงินไม่เหลือนี่โอเคเดี๋ยวเราค่อยสร้างกองทัพใหม่แล้วไปลุยกับเขาเพราะฉะนั้นเราควรบุกครับอย่าให้เขาตั้งตัวได้ครับ เขาเริ่มมีคนเก็บแร่แล้วครับห้ามตั้งตัวครับเราคนเดียวเท่านั้นที่จะตั้งตัวได้เราไม่อนุญาตให้นายตั้งตัวทำลายระบบเศรษฐกิจเขาให้ย่อยยับกองกำลังเสริมมาครับเขาก็จะโหดจะเถื่อนนะครับกำลังเสริมมานะครับอ๋อโอเคเราชนะแล้วนี่ กองกำลังเสริมเขาหมดแล้วทองเขาหมดแล้ว เรียบร้อยไม่ต้องพูดถึงการเล่น2ดาวครับแค่ดาวเดียวยังจะแย่เลยครับเดี๋ยวดู2ดาวว่าจะเจอกับเลเวลเท่าไหร่นะครับโน่นนะครับเจอกับ spearman เลเวล9แล้วก็นักธนูเลเวล11พี่อาร์มสู้ไม่ได้หรอกถอยด่วนๆครับไม่ต้องมายุ่งกับเขาพี่เขาโหดพี่เขาเถื่อน14 1ดาวครับคราวนี้เราจะได้เจอกับ spearman 6แล้วก็จอเวทเลเวล4คนเหยียบแร่เลเวล6นะครับอัปเกรดดีกว่าครับ spearman อัพเข้าไปอีกนิดนึง spearman ขอเลือดเยอะๆหน่อย โอเคเลเวล14ลุยได้เลยโอ้โหดู skin เขาอย่างเท่ครับทำลายรูปปั้นฝั่งตรงข้ามครับเราต้องรีบฆ่า spearman เขาให้ได้เพื่อที่จะไปฆ่าจอมเวทนะครับ จอมเวทเขาก็บางเขาก็ไม่ได้อะไรมากเราก็ควรมีจอมเวทสัก2คนเราจะต้องเอาเป็นคนยักษ์ไหมก็อาจจะคนยักษ์มาสักคนหนึ่งก็พอที่เหลือนักธนูครับไปเลยครับไปกันเท่านี้ก่อนดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ แค่คนยักษ์เคาะเข้าไปที2ทีก็ตายเกือบหมดแล้ว ติดตัวจอมเวทได้คือโอเค แล้วดูฝั่งตรงข้ามว่าเขาจะเอาเป็น unit อะไรออกมานะครับ โอ้โหโอเค ฝั่งเขาก็โหดนะครับไม่ใช่ก็โหดธรรมดาฝั่งเขาโหดมากแล้วจอมเวทพี่อาร์มอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่ตรงนี้พี่อาร์มเป็น spearman 4จอมเวท2เหมือนเดิมแล้วก็นักธนูครับไปลุยเลยคือฝั่งเขาเนี่ยมันมีจอมเวทใช่ไหมแล้วจอมเวทเขามันบึ้มเวทแล้วเราติดไฟไหม้นะครับ โอ้โหบึ้มเวทไม่กี่ทีจอมเวทเราก็ตายแล้วอะไม่ธรรมดาแล้วครับภารกิจนี้นะพี่อาร์มต้องการคนยักษ์2แล้วก็นักธนูแล้วก็ออกไปสู้เลยครับคนยักษ์ก็แทงไม่ไหวเหรอเนี่ย คนยักษ์แทงไม่ไหวนะครับกว่านักธนูจะยิง spearman ตายอ่ะ มันจะเป็นอะไรที่ยากลำบากมากโอ้โห spearman เขาโหดนะน่ะ spearman เขา skin เขาโหดมากเลยพี่อาร์มก็สร้าง spearman มาเยอะๆดีกว่าเอ๊ะเดี๋ยวก่อนอันนี้คือใครแพ้ใครชนะเอาเราชนะเหรอนี่ก็พี่อาร์มยังงงอยู่เลยชนะได้ไงวะต่อไปก็เป็นบอสนะครับแต่พี่อาร์มดู14ดาว2ดิโอ้โห เจอกับ spearman level 10อย่างนี้จอมเวทเลเวล8นี้มันก็โหดไปไงเราสู้ไม่ได้แน่นอนครับเพราะว่าเลเวลเราต่ำมาก ไปเจอกับบอสดีกว่าครับ mini boss กัปตันแจ็คครับ นี่ครับกัปตันแจ็คมาทั้งปืนและมีดครับ พี่เขาก็โหดไปไง อยู่ระยะใกล้เอามีดฟันอยู่ระยะไกลเอาปืนยิง spearman 4 คนจอมเวท2 คนตามสูตรสำเร็จของเราจริงๆ spearman มันควร8 คนเลยแหละถ้าว่า spearman มาอีก4ก็กิน population ไปอีก8นะครับก็จะเป็น32คำนวณมาแล้วเป็นอย่างดี ที่เหลืออาจจะต้องเป็นนักธนูเขาจะบุกมาใน55วินาทีเอาเป็นนักธนูเบิ่มเบิ่มไปเลย18ครับเขาบุกกันมาแล้วครับ ไปเลยเราลุย โอเค unit ตัวไหนตายแล้วก็เรียกมาเสริมครับส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็น spearman ที่ตาย กัปตันตายไปแล้วครับ เพียงเท่านี้เราก็น่าจะบุกเขาได้แบบสบายใจเขามีไอตัวที่มีปืนมายิงด้วยนะน่าจะเป็นนักธนูนะครับอัพกันยังไงอัพกันมาเป็นปืนเลยเราต้องทำลายระบบเศรษฐกิจเขาให้เรียบร้อยย่อยยับ ซึ่งก็แน่นอนว่ามันก็คือการฆ่าคนเก็บแร่นั่นเอง เอาให้ย่อยยับครับปืนเขาเพียบเลยครับ spearman ติดตัวปืนได้ก็โอเคละ ของเขาไม่มี unit อะไรที่มาต้านทานเราได้แล้วนะครับเนี่ยพอเราฆ่าคนเก็บแร่เขาได้เยอะๆนะ ทองเขาจะหายไวมากเลยนะครับในขณะที่ทองเราก็ได้เก็บเรื่อยๆดูดิดูทองหายไปครับพริบตาเดียวเท่านั้นทองหายไปเกือบหมดเลยเพียงเท่านี้ unit เขาก็จะสร้างยากกองกำลังเสริมเขาออกมาแล้วครับเราจำเป็นจะต้องมี spearman มากกว่านี้โอเคเอาไปสู้ได้ ยิงเขาแทบไม่เข้าอ่ะ เพราะว่าเขาเป็น spearman level ที่สูงกว่าเรา ไม่เป็นไรครับเขามีคนเก็บแร่เยอะไหมไม่มี เราน่าจะเคลียร์ unit เขาได้ไวมากเลยนะคราวนี้นะครับ นั่นแหละทำลายระบบเศรษฐกิจเข้าไปอย่าให้เขาได้เก็บแร่ได้ง่ายๆเอาคนเก็บแร่ก่อนเลยครับ ไม่ต้องอะไรครับไม่ต้องคิดมากครับเกมนี้ใครทองน้อยแพ้ครับ โอเค ได้ยิงป้อมได้ตีป้อมแล้วครับคราวนี้เห็นว่าชนะง่ายๆแบบนี้นี่อย่าไปเล่นดาว2นะไม่ชนะแน่นอนเราต้องเก็บเลเวลอีกยาวเลย โอเคประมาณนั้นประมาณนี้สำหรับนี้พี่อาร์ม catzgamer และเกม Stick War Stickman Battle ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ